ค่ะเซียน เป็นยังไงเนาะ
ไปดี
<laughs> อันเซียนฝันดีบ่ล่ะค่ะงวดนี้มีเพิ่มมีเปลี่ยนบ่จ้า
รอวันที่สิบห้านะ
โอ้วันที่สิบห้าสิมีอีกบ่จ้า
ความฝันความฝัน
โอ้จะเป็นความฝันบ่จ้า
เออทุกอย่างยังเหมือนเดิมไม่ ยังอยู่คงที่แต่ ถ้าอยากได้ความฝันให้รอวันที่สิบห้าพร้อมกันเลย
โอ้วันที่สิบห้านี่โทรแต่เช้าได้เนาะจ้า
บ่ต้องโทษหรอกให้โทรไปหา
<laughs> ค่ะ คือเลขเลขสูตรเก่าบ่จ้าบ่ทันเปลี่ยน
ย้ำย้ำ เปลี่ยนจังได้หวยซองละแสนมันเปลี่ยนได้บ่
จ้า ไม่เปลี่ยนนะคะ เอฟ ซี ถามเขามาว่าเลขเปลี่ยนบ่ว่าซั่น
มีดอกเขาปั่นกระแสกันอยู่นั่นแหละ
แม่นบ่จ้า <laughs> เอฟซีตกใจ
เออปั่นกระแส
<laughs>
ตกใจยังไงหวยหวยซองละแสน หมู่ก้อนยังมาหางเดียวอันนี้มันมาสองหางก็ธรรมดาแหละ
ค่ะ
ซ้ำบน บ่เป็นซ้ำมาบนมาล่างนี่
อืม
เอาถุงปุ๋ยใส่รถเงินงวดนี่
ป๊าดเซียนมั่นใจตัวใดเป็นพิเศษคะ
มันทุกโตแล้ว
ทุกตัวเลยแม่นบ่ค่ะ บนล่างเลยเนาะค่ะเนาะ
ว่า งานตัวเนาะเบิ่งแต่ซื้อ ลอตเตอรี่เบิด ห้าล้านสอง
ป๊าดเบิดห้าล้านสองสุดยอดเลยค่ะ <laughs>
มันสิซ้ำใด เรียกวิ่งอีกบ้านนี่
อืม เลขวิ่งนี่ก็
ตัวสี่ล้านเนี่ยล่ะเอ้ย
ป๊าดตัวละสี่ล้าน
เอาว่างานก็ตัวสี่ล้านมันถึงแปดแปดล้านไปเลยเหรอไล่เอาตัวละสามกับหาเนาะ
ป๊าดโธ่
เรื่องนี้อีก งวดนี้ยิ่งยิ่งเข้าไปแล้ว เก้าเม็ดเดียวแค่เก้าเม็ดเดียวก็
จ้า
แปดล้านแล้ว
โอ้ บนล่างเลยบ่จ้า
แม่น
เอฟ ซี ก็สิโทรหาเซียนระยองหลายเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็สิเบาลงแหน่ละมั้งได้เลขแล้วเนาะค่ะเนาะ
บ่มีเบา
<laughs> คือเก่า <laughs> จ้า
มีเบา อย่าฟังอย่าฟังแต่เสียงกัน <laughs> ว่านอนหลับแล้วมา
เออ <laughs> ค่ะ ความหวังของเอฟ
อย่าฟังแต่เสียง
ซี
เอาธรรมดาเนาะคนเนาะเนาะ
จ้า
ห้าบาทสิบบาทก็คือเอาคนเนาะมันบ่ได้กระตือรือร้นหยังมากมายบ่จำเป็นที่ไป ทุ่มดอกคนบ่มีเงินถือถือเท่าใดก็ภูมิใจแล้ว
จ้า แม่นอยู่
ผู้คนโทรมาโอ้ยแม่ถือน้ำมันร้อยห้าสิบอัน คุณพ่อย่องเอ้ยมา
อืม
หนี้สินธกส หนี้สินธกสอัน สองแสนเพิ่นว่า
ปาด
คือ คือซ้ำนี่ก็บ่อยมันก็มันก็ มันก็สิเว้าแล้วมันก็ ก็ดีใจหมดทุกคนน่ะเนาะ
จ้า ดีใจนำเพิ่นนำเนาะจ้าเนาะ
แม่นตัวถึงน้อยถึงหลายก็ดีใจนำนี่แหละ
โอ้ยหาซื้อยากเลยค่ะลอตเตอรี่ตอนนี้เกลี้ยงทุกแผง
เอ้า มีแต่พวกเสียเขา ไปกวดเอาเนาะพวกบ่ทันบ่ทันพวกเสียดอก
เขาเหมาเนาะ
เอาเสียเขาก็ฟัง มื้อนั้นซ่องนั้นซ่องนี้เบิดซุซ่องเนาะ
จ้า
เขางวดเมื่อก่อนเขายังถือหลายเนาะเขาบ่ปากอยู่ในพวกเสียน่ะ
โอ้
ขนาดคุณพ่อไปอั่น กวดหามันยังบ่มีเนาะเขตระยองจันทร์
<laughs>
คิดว่ามันสิลงเหลือคิดว่ามันสิยังแค่ลอตเตอรี่แค่ยี่สิบห้าใบเองเนาะไปหาบ่เจอเลยอะ
อืม หาบ่เจอเลยเก้าศูนย์เก้าสามเนาะ
แม่น
เก้าห้าจังเสีย
แม่นหมดแหละ
หลักเก้านี่คือคือเกลี้ยงเนาะเซียนเนาะ
มันแต่เก้าศูนย์ก็ โอ้ยรางวัลที่หนึ่งเลยล่ะนะ
อืม คือเซียนระยองนี่สิมั่นใจว่ามาหลักเก้าเลยเหมาเลยหลักเก้า
โอ้ย หนึ่งในนั้นก็ ยืนเลขล่างเลยแหละเลขเลขเก้าอ่ะ
โอ้ยแสดงว่าคันหาตามที่เซียนบอกมาบ่ได้ก็ยึดยึดหลักเก้าไว้เนาะ
ปัญหาบ่ได้ก็รูดเลยเลขเก้าอะบอกตรงๆ
รูดเลย แม่นอยู่ดอก
มาแน่ มาแน่
อืมคือเซียนระยองนี่ ว่าแต่เลขติดเก้านี่เซียนจะซื้อไว้เบิดทุกทุกโตเลย
ว่า เอาเบิดเนี่ยหาบ่ได้ก็รูดเลยแหละ
โอ
กำบ่กำเบิดถึงสองล้านไปหาเอาเบิดติดละเก้า
้ โอ้คักคักอีหลีค่ะ
อย่างเราบอกพี่บอกน้องรถปัญหาบ่ได้ก็รูดเก้ารถ
สั่งรูดเก้าเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่น พูด
บัดนี้
พูดแล้วไปลอกความฝัน ให้เจ้ามือสะดุ้งรถงวดนี้
อืมความฝันนี่แสดงว่าพิเศษแห้งเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
สิสิฟันหางเดียวเลยเห็นบ่จากความฝัน
แม่น
โอ
จัก้เลขตัวใดแล้วบ่รู้
ตัวตัว
แต่รอวันที่สิบห้า
ค่ะ สิอยู่ในนี้สิมีหางเดียว แต่ว่าอยู่อยู่ในชุดนี้เนาะจ้ะเนาะ
จักแล้วบ่รู้ บ่ ความฝันเนาะ
ความฝันสิมีอีกตัวหนึ่งบ่จ้า
ผมบอก
<laughs>
ทำไปก่อนอยากได้อยากได้รอวันที่สิบห้าแล้วเอายังบอกว่าจะจะมือสะดุ้งยังไง
ป๊าดบาดนี้
เออ เอาเพิ่นบ่เปิดขายกันก็แล้วแต่เพิ่นเลยเนาะ
อืม
เออบัดหวยออกมา
เป็นความลับ
บัดหวยออกมามาเจอเลขความฝันพี่ใหญ่เสียนยังสะดุ้งเลยนะเว้ยบัดนี้
โอ
เออ้เลย
อยากฟัง
เดี๋ยว
เฮ็ดให้ลุ้นอีกแล้ว <laughs> อยากฟัง
อืม อืม
เอฟ ซี สิได้ลุ้นได้กดรอไว้เนาะจ้าบาดนี้
รอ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 ของแท้
สิบห้าวันที่สิบห้าพร้อมกันทั่วประเทศ
แม่น
โอ้เจ้ามือเตรียมจ่ายเลยเห็นบ่จ้า
เอ้เจ้ามือเตรียมใจเลยล่ะ
<laughs> อยากได้อยากได้ค่ะ
อยากได้ทุกคนนั่นแหละหาว่าเนาะเรียกเทวดาเนาะ
ค่ะเว้ามาและตื่นเต้นอยากได้เด้บาทนี้อยากรอคอย
ไปที่บ่อยากได้เนาะ
วันที่สิบห้าบัดนี้ เดี๋ยวเบิกทรัพย์สิโทรหาเซียนระยองดอกค่ะ ย่านซื้อบ่ทันวันที่สิบห้า
ทุกอย่างหวยซองแสนยังเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าเลขความฝันน่ะมันบ่ได้เกี่ยวกับหวยซองแสนนี่ล่ะคนละอย่างเลย
โอ้จ้าความฝันนี่ต่างหากแต่ว่าฝันคัก
ฝันตรงนี้อันนั้นอันนั้นลงทุนไปแล้วห้าล้านกว่าแล้วห้าล้านสองแล้วไอ้หวยซองละแสนนั่นน่ะทุกอย่างยังเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
อืมป่านนี้สิเอาความฝันสิเอาจะมือสะดุ้งเลย
<laughs> อยากฟัง
อืมก็อย่างนี้แหละติดตามติดตามไป
จ้าอยากฟังนะคะ ติดตามไว้เนาะค่ะ
เออ
เอฟ ซี ก็ติดตามเซียนระยองคือเก่าจนบาทสุดท้ายพุ่นนะคะเนี่ย
แม่นยังแม่นแม่นยังก็สิปล่อยในไลน์ก่อนล่ะ
จ้าจ้า
สิเห็นอยู่ในไลน์ล่ะ
จ้าเดี๋ยวจะรอ
เอาส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณเซียนหลาย ๆ ค่ะ อืมบาทนี้วันที่สิบห้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยค่ะ ไม่งั้นพลาดแน่นอน มีเลขลับพิเศษวันที่สิบห้านะคะ ติดตามทางช่องเบิกทรัพย์นาคีโอปอพารวย เบิกทรัพย์พารวยปออีไตไว้ วันที่สิบห้าเบิกทรัพย์กับสีได้ก่อนอีกละ เพราะว่าเซียนเพิ่นอยู่ในไล่เบิกทรัพย์ค่ะ ในไล่กลุ่มของเบิกทรัพย์นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกัน เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเซียนระยองซองละแสนเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเลขอันให้รูดเก้าเนาะค่ะ รูดเก้านะคะเก้าขอให้มีหลักเก้าไว้ก่อนเพิ่นว่าเพิ่นมีความมั่นใจเป็นพิเศษว่าสิมาหาจังใดก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชอบจังตามบ่มักกะผ่านเด้อค่ะ